สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย อันนี้ แทนแทนแทน อันนี้ เราก็จะมารีวิวรองเท้า Skechers กันเหมือนเดิม อันนี้นะคะ เราใช้เป็นหมวกคลุมผมนะคะ มาคลุมไว้ เพราะว่าอันนี้เราทิ้งกล่องไปแล้วนะคะ เราได้ทิ้งกล่องอันนี้ไปแล้ว มาดูกันว่า รองเท้าอัน Skechers นี่นะคะ สมมุติว่าเราไม่มีตัวคลุมรองเท้านะคะ ไม่อยากให้มีตัวอะไรนะคะ เข้าไปใน รองเท้านะคะ เราก็ใช้เป็นนี่เลย เป็นหมวกสำหรับคลุม อนามัยนะคะ เวลาที่เขาใช้คลุมผมไม่ให้ผมหลุดร่วงลงไปในอาหาร หรือว่าแบบเหมือนคุณหมอพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะ เอาไปลองใช้ดูนะคะ ใช้คลุม เราก็จะคลุมไว้แบบนี้ ไม่ให้ตัวอะไรเข้าไปข้างใน รองเท้าด้วยนะคะ แล้วก็คลุมกันฝุ่นได้ด้วย ก็โอเคดีมาก วันนี้เรามาดูรองเท้า Skechers รุ่นนี้กัน อันนี้ก็เป็น Go Walk เหมือนกันนะคะ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย รองเท้า Skechers ที่ทุกๆคนนะคะ มีความชื่นชอบว่า นุ่มเบาสบายเท้านะคะ เดินได้เยอะ เดินได้เยอะดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้กัน อันนี้ก็คือจะไม่มีเชือกรองเท้าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีเชือกรองเท้าก็ได้ อันนี้เราเอาไปตัดออกมานะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีสายร้อยตรงนี้ แต่บางทีเราก็ไม่ได้ใส่เนาะ เดี๋ยวเปิดแฟลชนิดนึง สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ใส่เดินได้ ก็เดินดีนะคะ เดินแล้วก็นุ่ม นุ่ม นุ่ม แล้วก็เบา เบามากเลย สำหรับคู่นี้นะคะ ส่วนด้านพื้นข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราซักแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วย อันนี้ซักแล้วแต่ก็ยังเลอะอยู่ <laughs> สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะใต้พื้นรองเท้าจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เวลาเดินเนี่ยก็นุ่มเบาสบายเท้าดีเดินก็เดินได้เยอะนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเดินไปแล้วไปเจอก้อนหินนะคะ เวลาที่เราไปเดินเที่ยวต่างๆเนี่ย เราไปเจอก้อนหินนะคะ ก้อนหินเล็กๆเนี่ย ก็จะมีปัญหานิดนึง คือก้อนหินจะชอบมาติดตามแบบร่องของรองเท้านิดนึง แต่โดยรวมแล้วก็คือว่ารุ่นเนี้ย เราชอบที่เขาแบบไม่ต้องมัดก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบเหมือนสบายๆอะค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ Skechers Air Cool Goga Mat ใช่ไหม อ่านผิดหรือเปล่าเอ่ยขออภัยนะคะ เพราะว่าเป็นแอร์เพราะว่าอะไรนี่ไงเขาเป็นแบบเหมือนถักๆเป็นผ้าถักๆแบบนี้น่าจะเบา เบาบางเบาอากาศผ่านได้ดีนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะนุ่มนะแล้วก็ดูสิยืดหยุ่นดีมากเลยนะคะนี่ ยืดหยุ่นดีมาก รุ่นนี้ก็ดีนะคะใส่เดินได้ดี ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราไม่ได้ เรา ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ก็นุ่มๆนะ นุ่มๆข้างล่างมีเหมือนโฟมอีกชั้นหนึ่งด้วย ตรงนี้นะข้างในข้างล่าง เนี่ยตรงเนี้ยข้างในสีชมพูตรงเนี้ยเหมือนเป็นโฟมๆเลย แล้วก็จะมีตรงอันนี้เป็น รองพื้นรองเท้าข้างในนะคะเนี่ยอันนี้อันสีเขียวๆอันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นพื้นรองเท้าสีเขียว อันนี้ไม่หนามาก เวลาใส่เนี่ยคือจะนุ่มเบาสบายเท้าคู่นี้เราก็ชอบนะ อันนี้ก็ใส่ดี ใส่เดินได้เยอะแล้วก็มันก็ดูเท่ๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่แล้วก็นุ่มเบาสบายเท้านะคะสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าดีมากเลย ตอบโจทย์ของการที่แบบว่าเราบางครั้งเราไปเดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าชอบรุ่นนี้ก็ลองหาซื้อกันนะคะ อันนี้เราก็ได้ตอนเซลล์ เป็นซื้อมาเป็นปี2ปีละดีมากเลย สำหรับหลายๆคนนะคะที่กำลังหารองเท้า Skechers ที่ถูกใจอยู่แต่เดี๋ยวนี้ก็คือจะดีมากเลยคือว่าเราสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ด้วย ถ้าเราไปดูตามบูธบางทีเราก็คือจะไม่มี รุ่นที่เราชอบหรือว่าถูกใจหรือบางทีมีแต่ว่า เบอร์ที่เราใส่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวนี้ก็ดีมากเลยที่มีทางออนไลน์นะคะ หลายๆคนนะถ้าชอบสไตล์แบบนี้นะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปรีวิวสิ่งของต่างๆต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย